มารอชมกันครับ อ๋อขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว จะเป็นปาเจโร่นะครับ โฟวีนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ อีแต๊กของเราได้ เร่งเครื่องขึ้นมาแล้วครับผม โอ้โหมาอย่างเร็วครับขึ้นมาอย่างเร็วแล้วครับผม โอ้ รถไถนาดัดแปลงนะครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วโอ้โหเร่งเครื่องไปแล้วครับโอ้แรงมากครับ ขึ้นไปแล้วครับผม ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้แรงมากครับแรงมากครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับผมขึ้นไปแล้วโอ้ มาดูการเปลี่ยนเกียร์กลางเนินนะครับของ อีแต๊ก นะครับ โอ้กำลังจะหมดแล้วกำลังจะหมดแล้ว ขึ้นไปแล้วครับผมขึ้นไปแล้ว โอ้แรงมาก ก็ผ่านไปแล้วนะครับผม อืม